จีนส่งมอบเรือบรรทุกน้ำมันดิบขนาดใหญ่พิเศษที่ใช้เชื้อเพลิงเมทานอลแบบ สอง ระบบลำแรกของโลก เรือลำนี้ออกแบบและก่อสร้างด้วยเทคโนโลยีจีนทั้งหมด พิธีส่งมอบจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาที่เมืองต้าเหลียน เมืองท่าสำคัญในมณฑลเหลียวหนิง การส่งมอบเรือลำนี้นับเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมต่อเรือจีน ทั้งในมิติด้านการพัฒนาเทคโนโลยีและความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ตอกย้ำความสามารถในการแข่งขันของจีนในเวทีอุตสาหกรรมต่อเรือโลก เรือลำนี้มีชื่อว่าไคถัว พัฒนาโดยบริษัท ซี เอส เอส ซี ต้าเหลียน Shipbuilding Industrial Development จำกัด ตัวเรือมีความยาว สามร้อยสามสิบสาม เมตร กว้าง หกสิบ เมตร สามารถบรรทุกน้ำมันดิบได้ถึง สองจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรล เมื่อเทียบกับเรือบรรทุกน้ำมันดิบขนาดใหญ่พิเศษแบบเดิม เรือไคถัวมีสมรรถนะด้านการเดินเรือและการเข้าเทียบท่าได้ดีกว่าอย่างชัดเจน เรือลำนี้ติดตั้งเครื่องยนต์เมทานอลแบบ สอง ระบบ และระบบจ่ายเชื้อเพลิงเมทานอลที่ผลิตภายในประเทศทั้งหมด ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานการปล่อยมลพิษด้านสิ่งแวดล้อมระดับนานาชาติฉบับล่าสุด
使用甲醇燃料。
ผู้จัดการโครงการระบุว่าการใช้เชื้อเพลิงเมทานอลสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
相比常规燃料呢，这艘船二氧化碳排放量最高能减少百分之九十二，
ได้สูงสุดถึงร้อยละเก้าสิบสอง
有氧化物排放
และลดการปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้มากถึงร้อยละเก้าสิบเก้า
最高能减少到百。
เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงแบบเดิม นอกจากการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว เรือบรรทุกน้ำมันดิบลำนี้ยังติดตั้งเทคโนโลยีอัจฉริยะหลากหลายรูปแบบ ช่วยให้การบริหารจัดการด้านการเดินเรือ และการบำรุงรักษามีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บริษัทผู้ต่อเรือระบุว่าเรือไคถัวมีกำหนดให้บริการในเส้นทางระหว่างตะวันออกกลางและตะวันออกไกล